ความโลภนี่มันมีตัวหนึ่งแต่พระเจ้าท่านเรียกว่าชัปปะ มันคอยมากระซิบบอกเอาเถอะโกงเถอะ มันได้นะมันสบายนะมันรวยนะส่วนใหญ่มันวูบนะที่เสียหายกันเนี่ยเพราะอารมณ์ชั่ววูบต้องท่องไว้ระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมันคาถาบทนี้ช่วยได้เยอะ
อ๋อครับ อ๋อ
มานิมนต์อย่างยายก๊อฟมานิมนต์ไปไม่ไปเด็ดขาด
<laughs> แล้วท่านได้รับผลกระทบไหมครับผม
โอ้กระทบ
ครับ
แต่ว่ากระทบทีแรกนะแต่พอตอนหลังมากันใหญ่
อา ครับ
มาแล้วก็ชอบพูดว่า ขอให้เหลือไว้กราบไหว้สักองค์นะอะไรอย่างเงี้ย ไปบิณฑบาตก็มักจะเจอแบบนี้ช่วงนี้เจอประหลาดประหลาดเยอะเลย
ครับหลวงพ่อ อ๋อครับสวัสดีครับ
ปัดดีนั่งเลย
หลวงพ่อฮะจำเด็กคนนี้ได้ไหมครับผม
คุ้นหน้าอยู่ทีวี
จำได้ไหมครับหลวงพ่อ
คุ้นหน้าอยู่
เหรอฮะ
ทั้งทีวี
ดีใจมากครับที่ผมได้กลับมาที่บ้านนี้ฮะ
เอา
ผมเคยมาบวชสามเณรครับผม
โอ้
ฤดูร้อนใช่ฮะ
เนนภาคดูร้อน
ใช่ครับหลวงพ่อ แล้วผมเองก็เคยมานั่งสมาธิ
ตอนนั้นโรงเรียนอะไรส่งมา
ตรงนี้ แม่ส่งมาครับผม
อ๋อแม่ส่ง
ใช่ครับแม่ส่งมาแล้วผมเองก็นั่งสมาธิแล้วท่านเองก็มาเทศน์ครับแล้วก็ เดินบิณฑบาตด้วยผมอะฮะอยากจะทราบอะครับแล้วก็อยากจะมาสอบถามกับหลวงพ่อครับก็คือ ในเรื่องของความโลภ วัตถุนิยมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะครับแล้วทางของหลวงพ่อเนี่ยมีแนวคิดนะฮะยังไงบ้างครับผม
พระพุทธเจ้าสอนไว้บทหนึ่งว่า โลโภธัมมานังปริปันโถแปลเป็นไทยว่าความโลภเป็นอันตรายต่อการกระทำทั้งหลาย
ครับ
ถ้าใช้คนโลภไปทำอะไรมันยุ่ง
อือฮึ
เราดูประเทศที่เป็นต้นแบบคือ ที่เนปาลเขาโลภมากนักการเมืองโลภมาก
ครับ อา ห้ามใช้โซเชียล
จนกระทั่งเด็กทนไม่ไหวอ่ะ
ครับ
ก็เลยต้องลุกล้มบัลลังก์อะไรกันหนีกันวุ่นวาย
อือฮึ
จนกระทั่งผู้ปกครองประเทศอยู่ไม่ได้
อืม
ล่มสลายต้องตั้งคนใหม่ขึ้นมาชั่วคราว นี่อันตรายที่สุด เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเนี่ยถามงี้ดีนะ
ครับ
แล้วว่า
อา
เนปาลนี่น่าจะสร้างความกระเทือนนักการเมืองไทย พอสมควร
อืม
วันนี้ถ้าโลภเกินไปจะเป็นอย่างนี้ ก็ทำให้น่าจะยับยั้งอารมณ์ความงกความโลภความต้องการทะยานอยาก ความโลภนี่มันมีตัวหนึ่งแต่พระเจ้าท่านเรียกว่าชัปปะ มันคอยมากระซิบบอกเอาเถอะโกงเถอะ มันได้นะมันสบายนะมันรวยนะ เอาเถอะ เนี่ยไอ้ตัวชัปปะตัวเนี้ย บางคนโดนกระซิบมากบางคนโดนกระซิบน้อยบางคนโดนกระซิบแล้วตะเพิดตะวาดมันออกไปบอกไม่ทำตามมึงหรอกพูดหยาบๆนะ
อา
ทำตามมึงกูก็เป็นเปรตดิอามานี่เคยทำ เบรกความโลภ อยู่2 ปี 2 ครั้ง ตอนนั้นเงินไหลไหลไหลเข้ามาไปเทศเนี่ยคืนหนึ่ง 7-8 หมื่นขายเทปขายหนังสือได้
โอ้โฮ
5-6 หมื่นวันหนึ่งเป็นแสน แต่ว่าเรามานั่งคิดดูพระผู้ใหญ่ก็เตือนว่า ระวังนะจะล้มกลางคัน ร่ำรวยมหาศาล แล้วสตังมาเดี๋ยวสตรีมา
อะฮะๆ
สตรีสตังแต่สล็อตยังเราไม่เล่นหรอก
โอเค <laughs> ครับผม
<laughs> เนี่ยเราก็กะว่า เบรกเลยปีนั้นไม่รับเงินเลย
อืม
2 ปีโอ้คน ตอนนั้นมัน fever นะไปเทศที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบล
อา
มีคนฟัง
หลวงพ่อ
50,000
อา
มันโปรยโยนเงินขึ้นมา บนเวทีอ่ะตอนนั้นคุณประจวบจำปาทองเขาพา
อาๆครับๆๆ
อาตมาไปเทศ
ครับๆ
ทั่วประเทศเลยถ้าปีนั้นนะ รับเงินรับเงินรับเงิน เรียกว่า
เยอะมาก
เงินหายไปหลายร้อยล้านนะ ปีนั้นน่ะ ถ้าเรา รับเนี่ยได้หลายเป็นร้อยล้าน แต่ไม่รับปีหนึ่งไม่รับเลยแต่ว่ามารก็ผจญนะ พอประกาศตัวอธิษฐานใจไม่รับ
อ๋อ
ก็มีเศรษฐีเพชรบุรีคนหนึ่ง ชื่อโยมบุญรวมเสนาดิสัย
ครับ
เอามาถวาย 200,000 บอกโอ้โยมรับไม่ได้หรอกเพราะว่าอธิษฐานใจว่าจะไม่รับเมื่อไม่กี่วันแต่7 วันนี้เอง แกก็บอกเอาละแล้วท่านอธิษฐานนานไหม บอกไม่นานหรอกปีเดียว แกก็เลยเอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารใกล้ๆวัดเนี่ย
อือฮึๆ
แล้วบอกพอปีหน้าจะเบิก
ปีหน้า
เอามาถวายแล้วปีนั้นโอ้โหเป็นปีที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดในรอบ100
อา
ปีมั้ง16 บาท ดอก16 บาท
อา
ไม่มีธนาคารยุคไหนที่มีดอกแพงขนาดนั้น
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้ 2-3 บาทเองก็เพิ่มเงินมาอีกเป็นหมื่นๆ 20,000
อือฮึ
เพราะว่า16 บาทนี่ไม่ใช่น้อย เนี่ยเราก็ทำเราเบรกอะ แต่นี่ที่เสียหายกันเนี่ยโดยมาก
อ๋อ เคยเบรกมาก่อน
เบรกมา 2-3 ครั้ง
อ๋อครับ
แต่ว่า เบรกอย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องปล่อย แปลก ปีนึงเนี่ยแจกทุนการศึกษาเด็ก4 ล้านตอนนี้เด็กเริ่มมาเนี่ย
ครับผม
มาขอทุนช่วงโรงเรียนปิดเทอมเขาจะมาอยู่แต่เราไม่ขอเฉยๆนะเราต้องฝึกให้เด็กทำอะไรต่ออะไรบ้าง ให้กรอกปุ๋ย เดี๋ยวไปดูเขาเด็กก็จะนั่งมากรอกปุ๋ยใส่ขายถุง10 บาทเด็กก็ช่วยได้ครึ่งหนึ่งคือเด็กครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่ง ให้เขาอะ
อาอืม
ไม่ใช่เราให้เขาข้างเดียว
ครับ
ต้องให้เขาให้ทางวัดบ้าง โดยการปลูกต้นไม้ทำปุ๋ยทำอะไรต่ออะไร เยอะแยะเลย
โอเคครับ แล้วมีอยู่สิ่งหนึ่งอะฮะ ที่ผมเนี่ยอยากจะทราบจริงๆ เพราะว่าตั๊กเองก็เคยมาบวชเรียนกับท่าน คือว่าท่านเองไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยอะฮะ
ก็เห็น
เนี่ยนี่คือ อันนี้คือมันเพราะว่า
ว่าตำรวจคนหนึ่งที่เขาพูดมา 2-3 วันเนี่ยเขาบอกว่าพระพยอมนี่ไม่มีเรื่องเสียหายเรื่องผู้หญิงกับเงิน
เออ
เพราะว่าเราระวังตัวคือครั้งหนึ่งนะไอ้ที่ระวังตัวมากเนี่ยมันเป็นต้นเหตุมาจาก
ครับๆ
สมัยนั้นนิกรยันตระพุทโธ ติดคุกเพราะผู้หญิงทั้งนั้น
ครับหลวงพ่อ
มี ไอ้พวกร้านกาแฟร้านเหล้าอะไรเนี่ย มันพูดแซวเราอ่ะมันบอกเฮ้ยพระดังๆพังไปแล้วหลายองค์กูว่าลายต่อไปที่มาเดิน
<laughs> พระพยอม
มันพูดทำนองว่าแซวเราอ่ะ
<laughs> ตายต่อไป
ลายต่อไป ก็เลยเราก็เลยระวังตัวเต็มที่เลยไปเทศที่ไหนไม่ให้ผู้หญิงติดตามแล้วก็
<chuckles>
ไม่ขึ้นรถด้วย
อ๋อกันเลย
แกยังไงก็ไม่ไว้ใจปลอดภัยไว้ก่อน
<chuckles> ครับ
ก็เลยก็มีสิทธิ์มีส่วนที่รอดมาได้
อืม
ทั้งที่เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง หน้าหวาดเสียวมันมีกุฏิหลังเนี่ยหลังสูงเนี่ย
ครับ
มีกระไดขึ้นเล็กๆตีหนึ่ง
หลวงพ่อ อะฮะ
ผู้หญิงปีนขึ้นมาอายุสัก30ได้
เดี๋ยวนะครับ ปีนมาหาหลวงพ่อเหรอครับ
ใช่
โอ้โฮ
ปีนมาแล้วตื่นขึ้นมามันมาเคาะประตู ตรงนั้นมีกระจกเราก็เห็นเฮ้ยนี่ผู้หญิงนี่บอกขึ้นมาทำไมบอกหนาวจะขอผ้าห่ม
ฮะ
เรารู้แล้วหลายท่าน
อะไรนะครับหนาว
หนาวจะมาขอผ้าห่ม
อ๋อ
ปรากฏว่า เราก็เลยเท้า ถีบประตูปั้ง บอกลงดีๆนะ ลงไปเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ลงถีบล่วงเลยมันต้องเอาจริงอะ
อะฮะ โอ้โฮ
ถ้าเราไปอ่อนคอตามประเดี๋ยวเปิดประตูรับมันก็โอบกอดเรายุ่งเลย
โอ้ อืม
ก็เลยมันก็ลงไปแล้วกุฏิเผอิญอยู่ห่างอยู่หลังวัด
ครับ
หลังสวนเลยอะ มันกล้ามาได้ไง
โอ้โฮ
แปลกมากๆแต่เอาละ
อะฮะ
เราก็รอดมาได้
แสดงว่าจิตใจก็ต้อง เข้มแข็งมากๆครับ
เรา ไปอยู่สวนโมกมา7 ปี
อาครับ
หลวงพ่อพุทธทาสให้คาถามา
อา ครับ
ให้ถามมาบทหนึ่งบอกพอคุยกับผู้หญิงแล้วเห็นผู้หญิงอะไรก็ต้องท่องไว้ระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมัน
อา
เห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมันคาถาบทนี้ช่วยได้เยอะ
อ๋อ <chuckles>
ที่พังๆกันไปส่วนใหญ่
อย่าวู่วาบอย่าวู่วาบ <chuckles>
ที่ส่วนใหญ่มันวูบนะที่เสียหายกันเนี่ยเพราะอารมณ์ชั่ววูบเราก็โชคดีที่ได้คาถาบทนี้มา
อ๋อครับ อือฮึ
คุ้มครองชีวิต
ด้วยการที่ท่านเองเนี่ยก็ ช่วยเหลือผู้คนก็เยอะเด็กๆก็มาขอทุนการศึกษาด้วย
ใช่คนตกงานคนชรา
นะครับคนตกงานมีทั้ง
คนพิการ
รับเลี้ยงเด็กพิการคือเพราะว่าท่านเนี่ยต้องมารับเลี้ยงเนี่ยเยอะมากๆ
คัดเดือนหนึ่ง10 ล้าน
อาโอเคครับผม
เดือนจะ10 ล้าน
และด้วยตอนเนี้ยท่านด้วยสื่อเนี่ย Social มีปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะมาทำบุญที่วัดวัดเขาอาจจะมีการมาแฝงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วท่านได้รับผลกระทบไหมครับผม
โอ้กระทบ
ครับ
แต่ว่ากระทบทีแรกนะ
หลวงพ่อ อา
แต่พอตอนหลังมากันใหญ่มันเหมือนผึ้งแตกรังอะ
ครับ อาครับผมครับ
เวลามาแล้วชอบพูดว่าไม่รู้จะไปวัดไหนแล้ว ก็ เหลือเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จะไปวัดไหน
ไม่รู้จะไปวัดไหนแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยทำให้คนมาเยอะมาก ช่วงนี้คนมาวัดเยอะมากมาแล้วก็ชอบพูดว่า ขอให้เหลือไว้กราบไหว้สักองค์นะอะไรเงี้ย ไปบิณฑบาตก็มักจะเจอแบบนี้ช่วงนี้เจอประหลาดประหลาดเยอะเลย
ครับหลวงพ่อ
วันนี้เรามาเปลี่ยนคดี
แล้วหลวงพ่อเนี่ยได้ทำโครงการแบบนี้มาเนี่ยฮะตั้งแต่สมัยไหนครับผม อะฮะ
แต่ตกปีนี้ก็เกือบ20 ปีแล้ว20 ปีแล้วที่ช่วยคนตกงานช่วยคนพิการช่วยคนชราช่วยเด็กกำพร้า
ครับ กี่โครงการหลวงพ่อ
มันมีอะไรฮะ
เดี๋ยวนะมันมีเดี๋ยวนะ
หนึ่ง สะพานบุญ
สะพานบุญ
จากผู้เหลือมาเจือผู้ขาด
ครับ
คือรับขยะรับของไม่ใช้อ่ะที่ปล่อยไว้ผู้นั้นรับไม่กระทั่งรองเท้าข้างเดียวก็เอา
อือฮึๆ
บ้านนี้หายข้างบ้านนี้หายข้างมาเจอกันที่วัดเบอร์เดียวกันพอดี
<laughs> สะพานบุญ
ขายได้เป็นแสนนะ
ฮะ
เป็นแสนเลยรองเท้าข้างเดียว
แล้วก็ยังมี
ช่วยเหลือคนตกงานช่วยเหลือพวกคนพิการอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำภาคสำคัญที่สุดคือเกษตรซื้อที่ดิน
อา
วัดนี้เดิมมีที่ดินแค่3 ไร่เองแต่ตอนนี้375 ไร่
อืม
เพราะว่าซื้อขยายซื้อขยายเป็นหนี้เขาก็ซื้อผ่อนส่งซื้อผ่อนส่งประเทศมาก็ผ่อนส่งใช้เข้าไป
อือฮึ อืม
จนได้375 ไร่แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง เราหาส่งเขาไม่ทันตามสัญญา
อือฮึ
เขาเลยริบที่ไป
<laughs> รีบที่
แต่เราก็ไปหาช้อนกลับซื้อมาใหม่พอมีหาเงินได้ไปซื้อกลับมาอีก
ครับ
แต่ว่าเสียเงินไป200,000ตอนนั้น
อืม
จ่ายไปแล้ว200,000แล้วไม่มีส่งต่อยังหาไม่ทันตอน
ครับ
สมัยนั้นมันยังไม่ดังเท่าไหร่
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยหาไม่ทันต่อมาที่มันได้มากที่สุดคือเทป สมัยนั้นเทปคัสเซ็ต
ใช่ โอ้โฮ
เทปมันมีดังอยู่2 ชุด
เปรี้ยงมากเปรี้ยงมาก <chuckles>
สองเจ้า สมัครสุนทรเวช กับพระพยอมขายท้องตลาด
ใช่
ตามถนนนี่เต็มไปหมดตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
เขาได้ว่าได้40 ล้านตลับ ขายได้40 ล้านตลับช่วงนั้นมาแรงมาก
ครับ
fever เลย
หนูอยากจะทราบว่า สิ่งไหนบ้างอะครับที่พระ สามารถจะทำได้ทำไม่ได้บ้างอย่างเช่นว่าอะมือถือรุ่นเนี้ย ออกมาใหม่เลยเปิดตลาดมาใหม่
อืม อืม
ก็ไปซื้อกัน
อืม
ไปซื้อกันมาเสร็จแล้วก็มาโพสต์โชว์กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันครับหลวงพ่อพอ
อาตมาอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสนี่นะ
ครับ ครับ
ท่านพูดสอนไว้ดักหน้าไว้ หลายปีมาแล้ว
อือฮึ
ด้วยคำว่าต่อไปโลกจะวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี
ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่ความวินาศนาการทางศีลธรรมอามาก็เลยตั้งใจเลยชาตินี้จะไม่หมกมุ่นกับไอ้เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้ ไม่มี กล้องถ่ายรูปไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆไม่ยุ่งเลย
อ๋อ
ไม่มีเลย เวลาเขาจะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ก็มีคนที่เขาอยู่รอบในวัดเนี่ยเขาก็จะวิ่งเอาโทรศัพท์มาหลวงพ่อช่องนั้นช่องนี้สัมภาษณ์
อะฮะ อา ครับ ลูกศิษย์
เราก็พูดไปพอสัมภาษณ์เสร็จ คืนเข้าไปเราจะไม่ถือไม่เอามาไว้ในย่ามในกุฏิเลยเพราะว่าเข็ดแล้วสมัยที่
ครับ
มีไอ้โทรศัพท์ใหญ่ๆสมัยเก่านะ
อะฮะ
ตัวเบิ่มเลยอ่ะ
ฮอตไลน์
ไม่รู้ว่าตัว
<chuckles> กระติกน้ำ
ใหญ่เป็นกระติกน้ำเลยอ่ะ
<chuckles> ครับ
พอมีแล้วยุ่งบรรลัยเลยตอนแรกเราก็นึกว่ามีไว้เพื่อจะได้คนถามธรรมะแก้ปัญหากลุ่มกลุ่มอะไรมา
อา <chuckles>
ที่ไหนได้เจอมารผจญ โทรศัพท์มาจากแม่ไม้สาวแก่
อ๋อ
โทรมาถึงก็โอ้ตอนนี้เหงาเหลือเกินทำบริษัทก็แม่ทำอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยรู้เลยทอดสะพานให้เรา
อืม
เราต้องรีบชักสะพานออก เลยไม่เอาไม่มีพวกนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้พระเณรเนี่ยเสียหายพังเพราะไอ้เรื่องพวกโทรศัพท์แชทอะไรกันเนี่ยโซเชียลเนี่ย
โซเชียล อา
แต่เราใช้ถ้าใช้ทางดีมันก็ดีนะ
อืม ครับ
เพราะว่าอาตมามีรายการกัลยาโนโอเค
อือฮึ
ซึ่งเขามาถ่ายทำไปเนี่ยนะ
อะฮะ
ทุก7วันทุก7วันครั้งหนึ่งเนี่ย
อา
คนฟังเป็นแสน 200,000
อา อ
ไอืเนี้ยมันต้องรู้จักว่า
ม
เรามีแต่อะไรควรมีได้ควรมีไม่ได้ ต้องไม่มี และอาตมาปีนี้ก็เข้าคอร์สอะไรรู้ไหม
ครับ
เข้าคอร์สตายก่อนตาย
ครับ
คือ คนตายเนี่ยมันจะต้องมีเด่น3เรื่อง4เรื่อง ตาย ไปไหนไม่ได้ก็เลยไม่ไป
ครับ
หยุดไปเพราะเป็นพระที่เคยตระเวนเทศทั่วประเทศเนี่ย
อา
ตอนนี้หยุดไปไม่ไปนอกจากไปบิณฑบาต
อืม
เขานิมนต์ไปโน่นไปนี่ไม่ไป2หยุดเป็น เขาจะให้ไปเป็นอะไรประธานอะไรนู่นนี่ไม่เอาเพราะเป็นเจ้าวาดก็เคยลาออก
อืม
3หยุด เอามาก หยุดมีนั่นมีนี่หยุดเอาหยุดมีที่ก็จะไม่ต่อไปนี้ก็จะไม่ซื้อต่อแล้ว หยุด
อ๋อ
ไม่ไปไม่เป็นไม่เอาไม่มีนี่คือคอร์สตายก่อนตาย มันก็ทำให้ชีวิตปลอดภัย
เค
อุบัติเหตุมันเกิดจากไปนู่นไปนี่ไปนั่นถ้าไปบ้านซีกงซีกาเนี่ย
อา
ไปบ้านยาบ้านอะไรมาจะไม่ไปเลย
อา อา
ไม่
โดนแน่ๆครับผม
ไป มานิมนต์อย่างยายก๊อฟมานิมนต์ไปไม่ไปเด็ดขาด
<laughs> รู้
ไม่ไปเด็ดขาด
สิ่งสุดท้ายครับผมถ้าเกิดว่าตั๊กอะฮะอยากจะกลับมาตามติดชีวิตของท่านนะฮะ ตามแบบ โครงการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะคือขอแบบอยากจะมาถ่ายเพิ่มอะครับ
ได้เลยได้เลย ได้ได้
ผมอยากจะมาอย่างเงี้ยฮะเจาะลึกว่าสิ่งที่ท่านได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับท่าน
เดี๋ยวไปดูข้างใน
ช่วยเหลือ
เดี๋ยวข้างในเนี่ย
อะไรแบบเนี้ย
สวยเดี๋ยวมีรถก็มีรถพาไปดู
ใช่ครับ ครับครับ
ถ้าจะเก็บภาพวันนี้อินเสิร์ตก็ได้
ใช่ นะครับ
หรือวันหลังก็ได้
ได้ฮะ
แล้วแต่สะดวก
ได้ครับรับทราบแล้วครับวันนี้ <chuckles> ขอกราบงามๆครับ
เอาละ
หลวงพ่อครับผม
โชคดีโชคดีโชคดี
ครับ โอ้ชื่นใจ โอ เคครับ โอเคไป พี่เดี๋ยวขับรถตามท่านหน่อยดีกว่านะเดินดูดีกว่าโครงการของท่าน โอ้โหแล้วแปลงเกษตรแปลงสวนเยอะเลยนะครับหลวงพ่อ
375 ไร่
เดี๋ยวนะฮะยาวไปถึงไหนครับเนี่ยยาว
โอ้โหเข้าไป900 เมตรอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ
สวัสดีครับอ๋อ นี่คนตกงาน
อ๋อ
คนตกงานเนี่ย
คนตกงาน
อายุ70 60เขาจะไม่รับแล้วใช่ไหม แต่วัดเรารับยัน 70-80
คอนโดหมาแมวนี่หมายความว่าไงครับเนี่ยญาติโยม
เขามาปล่อย
เอาแมวมาปล่อยอ่าฮะ
เยอะมากเอาลง
โอเคครับหลวงพ่อ อ่ะหลวงพ่อมาแล้วครับ
เอาเลยขออาหารปลาหน่อยเร็ว
โหหลวงพ่อนี่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับเนี่ย
ตัว5 โล
ครับอันนั้นตกไปทานได้ไหมหลวงพ่อ
อภัยทาน เขตอภัยทาน
อภัยทาน
เขตอภัยทาน
ครับหลวงพ่อ
เอาปลดเชือกเลยเร็ว
หลวงพ่อนี่ก่อนอันนี้คือจะดีดไปด้วยเหรอหลวงพ่อ
โน่ดิไปหน้าน้ำตกอยู่
ไม่ใช่เดี๋ยวดีดไปด้วยหลวงพ่อ
เอาถ่ายเลย เอาดึงเข้าเลยดึงเลยกลับเลย
งั้น หลวงพ่อจ๋า
กลับเลยกลับด้วยกันกลับด้วยกัน
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวตั๊กขอมาตามติดชีวิตของหลวงพ่อหน่อย
เออ
นะครับ ตามติดชีวิตเลยนะครับผมนะครับหลวงพ่อครับผมโอเคครับ
เออ